สุดยอดนักฆ่าเกิดใหม่ในราชวังถัง ตอนที่ 7 พูดออกมาเถอะ เก็บซ่อนไว้ต่อไปก็ไม่มีประโยชน์อะไรหรอก ที่จริงแล้วก็พอจะเดาออกมาตั้งแต่ต้นแล้วแหละเธอ ปัจจุบันข้าเป็นบุตรสาวขององค์จักรพรรดิ องค์หญิงแห่งแคว้น ฟิ่งหยางลี่ หลวนเวียน เอิง ฮะ ว่าไงนะ เธอเป็นองค์หญิงเหรอ เจ้าเดาออกอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ อย่าเพิ่งทำให้ข้าสติแตกก่อนสักแป๊บนึง ข้าบอกตัวตนที่แท้จริงของข้าไปแล้ว เจ้าจำเป็นต้องคอยคุ้มกันข้า พาพวกข้ากลับไปไถผิงอย่างปลอดภัยให้ได้ กูนึกว่าจะเป็นสาวธรรมดาฝางเฉียงซะอีก ที่ไหนได้แม่งเป็นองค์หญิงเฉย และนี่กูอดดันยิ่งกว่าเดิมอีกไปจับนมขององค์หญิงเขาให้ซะด้วย แถมยังฉีกเสื้อนางอีก นี่มันไม่ใช่ปัญหาว่าข้าจะตายหรือไม่ตาย ปัญหามันคือตูจะตายห่าอย่างไงต่างหากล่ะเว้ย ผู้ไม่รู้ย่อมไม่ผิด เจ้าไม่ต้องเป็นกังวลหรอก การกระทำที่ไร้ซึ่งการกระทำหน้านี้องค์หญิงท่านไม่เก็บมาผิดคิดมากหรอก ท่านอาจารย์ฝาง นี่ท่านอ่านใจของข้าได้ด้วยอย่างนั้นหรือ แต่ถ้าหากทำให้เขาเก็บมาให้ไงจริงๆล่ะก็ แคว้นใดจะเอาหัวพ่อหนุ่มไปแขวนไว้ซะหน่อย ถึงเวลาพ้นแล้วก็เกรงว่าพ่อหนุ่มจะไม่มีอะไรเหลือในชีวิตเลยนะ เวรเอ้ย ท่านมันชั่วร้ายกว่าข่มขู่ข้าเสียอีก เรื่องนี้มีความเกี่ยวข้องไม่ถึงชีวิตของประชาชนชาวไถหยวน ขอความกรุณาเจ้าช่วยเติมเต็มความหวังนี้ให้สำเร็จด้วยเถอะ ข้าเหวยเหวินจะไม่มีวันลืมบุญคุณของเจ้า งั้นข้าขอถามสักข้อหน่อยเถอะ ลี่เจวียนเฉินกับลี่ชื่อหมิ่นเจ้าเลือกฝั่งไหน ข้าขอตอบแบบไม่ปิดบัง จากการตรวจสอบไม่ยวนเกิดการยักยอบขนของของพรรคพวกองค์จักรพรรดิ ตลอดการเดินทางนักลอบสังหารที่พวกข้าพบเจอมาตลอดนั้น ล้วนแล้วแต่เป็นคนของสำนักองค์จักรพรรดิส่งมาทั้งนั้น แบบนี้นี่เอง ถ้างั้นก็โอเค ไม่ได้ยืนฝั่งตรงข้ามกัน งั้นไปกันเถอะ รีบเดินทางต่อซะ กล้าต่อกรกับพี่ใหญ่แฮะ พวกที่ลองรายชื่อต้องห้ามพวกนั้นเขาต้องไม่ใช่คนธรรมดาเป็นแน่ ไหนยังจะการแต่งตัวพิลึก นั้นอีก พร้อมทั้งอาวุธแปลกๆประหลาดลงมือฆ่าอย่างไม่ลังเล เจ้าหนุ่มนี่ สรุปแล้วเขาเป็นคนอะไรกันแน่ ณ เมืองฉางอัน พระราชวังเว่ยยาง พระราชวังองค์จักรพรรดิแห่งทิศบูรพา
กะอีแค่ชะนีกับคนแก่ แค่นี้ก็จัดการไม่ได้ไอ้พวกขยะเอ๊ย
เช้าจากพวกลักลอบสังหารจู่ๆก็พบเจอเข้าให้กับฝีมือร้ายกาจเกรงว่าจะเป็นคนของ องค์กษัตริย์ฉิงส่งไปคุ้มกันพ่ะย่ะค่ะ
บัดซบที่แท้ มันก็คิดจะกำจัดข้า
พรุ่งนี้ พวกเราจะเดินทางไปถึงไถหยวนแล้วพ่ะย่ะค่ะ ตัวข้ารักษาอัครราชสมัครนำทัพทหารชั้นยอดเข้าไปลอบสังหารพวกมันเองพ่ะย่ะค่ะ ไม่ให้ผู้เสฟางนั้นเข้ามาขัดขวางได้เป็นอันขาด
ไม่ต้องแตกตื่นให้กำจัดฝังเชียนเฉิน ลิงได้ อย่างไรท่านพ่อก็ต้องส่งผู้อื่นส่งไปไถหยวนใหม่อีกอยู่ดี ข้าจัดการเรียบร้อยแล้วคราวนี้ต้องจัดการให้เด็ดขาด ห้ามทิ้งอะไรไว้เป็นอันขาด
ความหมายของท่านคือ
3 วันถัดจากนี้ เมืองไถหยวนและผู้คนในเมืองจงจัดการพวกมันให้สิ้นซากเสีย
จบไปอีกแล้วเหรอตอนที่ 7 ติดตามตอนต่อไปด้วยขอรับ